สวัสดีครับเพื่อนๆมสธทุกท่านนะครับผมวันนี้วันพฤหัสที่ห้าพฤษภาคมนะฮะก็เป็น วันตองห้าใครขาช้อปปิ้งก็อย่าลืมละกันเนาะช่วงเวลาห้าห้าห้าเนี่ยนะฮะ อ่ะวันนี้มาพูดถึงเรื่องสามสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนของมสธนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยกี่ปีก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ สามสิ่งเนี้ยไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือวันที่ลงทะเบียนนะฮะ สำหรับนักศึกษาเก่าๆก็อาจจะสังเกตบ้างนะครับแต่ว่านักศึกษาใหม่ๆอาจจะไม่เคยสังเกตหรือว่า อาจจะไม่ได้เอะใจเลยก็แล้วแต่นะครับ วันลงทะเบียนนะครับ ของทุกๆเทอมมันจะเป็นช่วงเวลาเดียวกัน ในทุกๆปีนะครับอย่างลงทะเบียนเทอมหนึ่งนะฮะจะเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมของทุกปีนะครับตัวอย่างผมก็ก๊อปมาจากปฏิทินการศึกษาในคู่มือการลงทะเบียนของในเว็บไซต์มหาลัยนั่นแหละนะครับผมดังนั้นข้อมูลไม่ผิดพลาดแน่นอนนะฮะก็ดูได้เลยว่าเนี่ย ปีหกสองปีหกหนึ่งปีหกสี่ หกสาม วันลงทะเบียนคือวันเดียวกันนะฮะ เปลี่ยนแค่ปีเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับเทอมสองนะฮะวันลงทะเบียนจะเป็นวันที่หนึ่งมกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับผม ก็อันนี้ผมก็อ้างอิงมาจาก คู่มือการลงทะเบียนของแต่ละปีที่มหาลัยเขายังมีอยู่นะฮะให้ดาวน์โหลดเข้าไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะ อันนี้ก็แน่นอนเลยข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนะครับผมวันเริ่มต้นกับวัน ลงท้ายจะเป็นอย่างนี้ทุกๆปีเลยทีเดียวสำหรับการลงทะเบียนนะฮะอาจจะมีบางปีที่ เขาอาจจะขยายวันหมดเขตไปอีกสิบห้าวันหรือว่าสามสิบวันอันนี้ก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าอย่างช่วงโควิดเนี่ยอาจจะมีการขยายเวลาออกบางเทอมที่ผ่านมาเนี่ยมีการขยายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ข้อที่สองคือช่วงเวลาสอบนะครับผม อันนี้ผมระบุวันที่ที่แน่นอนไม่ได้นะฮะเพราะว่าวันสอบของมสธเขาจะตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเสาร์อาทิตย์ ของแต่ละเดือนมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆของตามปีเนาะ เอาเป็นว่าของเทอมหนึ่งนะฮะจะเป็นสอบเสาร์แล้วก็อาทิตย์ปลายเดือนมกราคมของทุกปีนะครับผม มีของปีนี้แหละที่มันเลื่อนไปช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นะฮะเพราะว่ามันช่วงโควิดแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนาะแต่โดยปกติแล้วมันก็จะประมาณปลายเดือนมกราคมของทุกปีสำหรับการสอบปลายภาคเทอมที่หนึ่งนะฮะ อันนี้จะไม่นับเรื่องของสอบกลางภาคหรืออะไรอย่างไรนะครับผม ส่วนสอบปลายภาคเทอมสองจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ประมาณปลายเดือนกรกฎาคมของทุกปีนะฮะ แต่ว่าบางปีอาจจะเป็นประมาณเกือบๆใกล้ๆกับกลางเดือนอาจจะเป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมนับว่าเป็นค่อนไปทางปลายปลายเดือนก็แล้วกันนะของของเดือนกรกฎาคมของทุกปีสำหรับการสอบปลายภาคของเทอมสองนะฮะ ซึ่งผมก็ก๊อปมาจากปฏิทินการศึกษาในคู่มือการศึกษาของแต่ละปีนั่นแหละนะฮะ ก็ดูได้เลยว่าเนี่ยแต่ละปีมันวันสอบประมาณเดือนกรกฎาคมเดียวๆกันเลยนะฮะ ดังนั้นถ้าหากว่านักศึกษาใหม่ๆหรือว่าเพื่อนๆที่เรียนมสธใหม่ๆมาอาจจะสงสัยเอ๊ะสอบแต่ละช่วงมันเป็นอะไรยังไงบ้าง นั่นแหละเดือนนั้นแหละนะครับปลายเดือนประมาณนั้นเลยกรกฎาคมสำหรับเทอมสองปลายเดือนมกราคมสำหรับเทอมหนึ่งนะฮะเป็นเหมือนกันทุกๆปีไม่เคยเปลี่ยนมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับ อย่างสุดท้ายคือค่าใช้จ่ายถูกนะครับผม ก็พยายามหาข้อมูลลึกเข้าไปแบบปีเก่าๆเลยนะฮะเอ่อปีเก่ากว่านี้หน่อยประมาณช่วงปีสี่สี่หรือว่ามากกว่านั้นน่ะนะฮะก็ค่าใช้จ่ายอาจจะถูกกว่านี้นิดนึงนะครับก็คืออาจจะมีค่าแบบบำรุงการศึกษาคือผมไม่แน่ใจว่าเขาขึ้นมาห้าร้อยบาทตั้งแต่ช่วงปีไหนแต่ผมเห็นที่ในเว็บไซต์ของมหาลัยแบบเก่าๆมากๆเลยอะฮะค่าบำรุงการศึกษาเคยสามร้อยบาทก็มีนะฮะแล้วก็ผมไม่แน่ใจเรื่องแต่สรุปแล้วของมสธ.ถ้าเทียบกับมหาลัยรัฐอื่นๆหรือเอกชนอื่นๆนะฮะค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรของมสธ.ส่วนใหญ่แล้วประมาณ สามสี่ หมื่นไม่เกินนี้สักเท่าไหร่นะฮะซึ่งถ้าเทียบกับที่อื่นอย่างเช่นมอเอกชน สามสี่ หมื่นนี่คืออาจจะเป็นแค่เทอมเดียวนะฮะแล้วก็มอของรัฐบาลต่อให้ถูกๆอย่างราชภัฏบางพื้นที่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นหมื่นต้นๆซึ่งมสธ.ก็ถ้าไม่ได้ลงวิชาที่เป็นฝึกปฏิบัติส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณสาม สามพันกว่าบาทไม่เกิน สี่พัน หรืออาจจะ สี่พัน ต้นๆนิดนึงขึ้นอยู่กับเรื่องของวิชาที่เราลงนะฮะแต่ว่าถ้าเทอมไหนมันมีวิชาที่มีภาคปฏิบัตินะครับเสริมทักษะอย่างเช่นพวกประสบการณ์วิชาชีพหรือว่าวิชาอื่นๆนะฮะที่ต้องไปมีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่แพงกว่านั้นนะครับผมซึ่งมีไม่มากหรอกนะฮะวิชาพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นวิชาที่ใกล้จบแล้วทั้งนั้นล่ะนะครับผมก็เอามาฝากกันนะฮะสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยสังเกตนะครับหากยังเรียนอยู่ในมสธ.ก็เอาไว้ใช้หรือว่าเอาไว้จำก็ได้นะครับว่าลงทะเบียนเขาจะลงทะเบียนช่วงไหนหรือว่าสอบหรือว่าจะสอบช่วงไหนนะฮะจะได้ไม่ต้องมานั่งเพนอีกว่าเอ๊ะสอบไปแล้วหรือยังหรือว่าลงทะเบียนไปแล้วหรือยังนะครับผมก็มาฝากถือว่าเป็นประโยชน์กันสำหรับชาวมสธ.ทุกท่านนะครับ